ไปครั้งที <doorway Emmanuel> ่ส <House Michelle> ิแ <terminar> ล <aría> ้วครับไปครับตรงนี้การนจะยกไครับเจ้าสมองครับเจ้าฮอต ตัดมาลูกนี้โยนไมไ้มามาเลยฟองด้วยตัดมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ อยแล้วครับครับสกอร์นี้ล็อกกันอยู่นานพอสมควรแล้วน,นะครับเปิดหนึ่งเจ้าฮอตยกมาช็อตเลยครับลูกนี้ระเบิอร์ชตเลยครับลูกนี้ระเบิดลอร์แหมเท่ากันครับผมเจ้าฮอตเสิร์ฟตัดจอดมาลูกนี้ม,มานะเปิดหนึ่งเสียตสปองลงไปมานะต้องปิ้งเตะครับลูกนี้มานะต้องปิ้งเตะนะครับลูกนี้โอ้โห,โหรู้ใจกันเลยไล่ไปเจ้าฮอตยกมาเจ้าทิพตลงไปเปิดดึง ยกไปโยกมานะอดด้วยมีเรียบร้อยครับเปอร์เซ็นแน่นอนปั่นมาูกยดูเคียร์กปอกโยกไปโยกมานะโกไปโยกไปโยกไปเก็โค้งอ้โหนักกีฬานี่ถึงก็งงับไม่รู้จะกด เติปันมาอยยดูาเก้าต่อสิบครับเสิฟตัดมาลูกนี้ของเปอร์โยบไปโดนเจ้ามันะกดไป ปองยกไปดูนะกดลงไปยกไปทีมงานราชพิธีได้แต้มนี้ขึ้นมาสิเบสเท่านี้โอ้โหมันพยาการบอกได้เลยเอาลูกนี้ยังไงเจ้าฮอตเจ้ามานักกต้ลงมันนี่เรียบร้อยครับเกมได้หรือเปล่านิดนึงยังอยู่ครับยกมาตรงๆกดลงไปลูกนี้เรียบร้อยนิดนึง